หนึ่งประเด็นที่ต้องบอกว่าไม่จบไม่สิ้นจริงๆ
ไม่จบไม่สิ้นครับ
สำหรับการไปถ่ายรูปนะคะกับลิซ่าวง Blackpink นั่นเอง ล่าสุดค่ะแน่นอนว่าถึงคิวหนึ่งสาวที่ก็มีการเข้าไปถ่ายรูปกับลิซ่าด้วยเหมือนกันนั่นคือสาวแต้วณฐพรนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วนะครับ รวมถึงทริปญี่ปุ่นนั่นเองนะครับ ที่แฟนหนุ่มอย่างคุณต้นอาจเนี่ยลงรูปคู่จิ้นจิ้นกับเจมส์จิรายุจนมีแฮชแท็กจิต้น และแต้วเองก็เข้าไปคอมเมนต์ว่ารำคาญแบบนี้เรื่องนี้เกิดอะไรขึ้น
เออ
เดี๋ยวให้แต้วเล่าให้ฟังหน่อยจ้า
ไหมเรา
ปวดหัวคู่นี้มากเลยอะคือตอนแรกตอนแรกพี่ต้นพี่ต้นเขาแบบคือเหมือนเขาก็ไม่เคยเจอทุกคนอะไรเงี้ยไม่ว่าจะอเล็กเจมหรืออะไรเงี้ยเขาก็ไม่รู้ว่ายังไงอะไรเงี้ยแต่พอมาเจอกันแบบ
เห็นเราไป เห็นเราไปเม้นรำคาญด้วย
เข้ากันอะไรขนาดนี้ไม่เข้าใจเหมือนกันตัวติดกันตลอด
เออ
เห็นเห็นเต้าไปเม้นรำรำคาญ
อันนี้คือ อืม
รำคาญคู่นี้
ก็รำคาญนิดหน่อย
คือสำหรับประเด็นคู่จิ้นคือเขาเล่นกันเองอะไรเองเออเองไม่ได้มีใครแซวหรือยุยงอะไร
ไม่คือเขากันแบบคือต้องงงมากงงงงมากมากจริงๆค่ะ
แล้วความเสื้อคงเสื้อคู่ล่ะคะเขาเตรียมกันมายังไงอะไรยังไงงงมากเหมือนเตรียมกันมา
อันนี้ก็งงเหมือนกันคือเดินเข้าร้านค่ะแล้วก็แบบเออก็ชวนกันแบบอ่ะเนี่ยชอบตัวนี้อะไรอย่างเงี้ยพี่ต้นก็แบบเออก็ก็สวยดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วเจ๊ก็แบบซื้อดีไหมพี่ต้นซื้อไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาแบบเขาก็เหมือนท้าท้ากันว่าอ่ะถ้าซื้อก็ซื้อด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็กลายมาเป็นอย่างนั้นนะคะแต้วก็ชื่นชอบเหมือนกันค่ะเข่าทรุดเหมือนกันแต่ว่าเก็บอาการ
อืม เออ เออ
ก็ดีใจค่ะได้ได้เจอน้องเพราะว่าเราก็เรียกว่าแบบเป็นติ่งคนนึงเลยค่ะไม่ได้เชิญขนาดนั้นค่ะแต่ว่าเขาเรียกอะไรอ่ะเหมือนกับเออเราก็มีติดต่อกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแล้วน้องก็เออเหมือนแบบพอรู้ว่าแต้วจะมาเพราะว่าแต้วซื้อบัตรไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะน้องก็เลยแบบเฮ้ยงั้นเจอกันนะอะไรประมาณนั้น
อืมแบบว่าให้ อ่าอ่า อ๋อแต่ว่าน้องเป็นคนเหมือนแบบว่าอนุญาตให้เราเข้าไปหลังเวทีเอง
เออก็อะไรประมาณนั้นค่ะคือแต้วเข้าไปเพราะว่าแต้วแต้วได้ติดต่อกับคุณแม่ค่ะคุณแม่น้องลิซ่าแล้วก็คุณแม่ก็คุณแม่ก็เลยแบบเอ่ออนุญาตให้เข้าไปอ่ะก็เกาะกระแสค่ะเพราะว่าชอบน้องมากค่ะ
เห็นอะไรอย่างนี้ ชอบน้อง <laughs> แต่จริงๆเออแต่จริงๆเรา
คือ เราเราก็เป็นติ่งไงถ้าเราติ่งใครเราก็ต้องอยากมีรูปไหมอ่ะ
เออแต่
เราก็เป็นกำลังใจให้น้องค่ะ
คุณแม่เชิญเข้าไป เพราะว่าทางน้องเองก็ชื่นชอบพี่แต้วมาก
เออ
พี่แต้วเองก็ชื่นชอบน้องมากก็ต่างคนต่างชอบก็ไม่ผิดถ้าจะเจอกัน
ถูก ชอบมากก็เกาะกระแสยอมรับเพราะว่าอะไรพอติ่งเขาจะไม่ถ่ายรูปได้ยังไง
ถูก ถูกต้องเรื่องนี้ไม่อยากให้ดราม่ากันเลยนะครับ
จบเคลียร์
ส่วนเรื่องไปเที่ยวก็ต้นเขาไม่เคยมาไงพอมาก็สนุกตื่นเต้น
เออ แล้วก็เข้ากันได้ดีมากที่เขาเมนว่าเขาไม่ควรอยู่ด้วยกันเพราะตัวติดกันตลอดแบบนี้
ใช่แล้ว <laughs>